ถ้าใครมาดูคลิปนี้ผมก็อยากจะย้ำซ้ำ ไอ้บุคคลคนนี้ไอ้ชื่อสุรัตน์ แล้วก็ชื่อ หนึ่งก็วีระแสงทองอ่ะ นะผมก็อยากจะพูดนะ พม่าไม่ได้เผากรุงศรี คุณน่ะเอาส่วนไหนมาคิด เพราะความสัมพันธ์ ไทยกับพม่าสมัยนั้นน่ะ มีแต่ความสัมพันธ์สู้รบนะ คุณลองไปพลิกประวัติศาสตร์ของคุณก็ได้ คุณอยู่พม่า คุณก็ต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์พม่าเพราะพม่ากับไทยอ่ะ มันมีแต่การสู้รบตั้งแต่สมัย กรุงศรีอยุธยาเอาตั้งแต่สมัย อาจจะพูดตรงๆนะ สมัยพระชัย ราชา คือ ราชวงศ์สุวรรณภูมิเอาตั้งแต่ ยันถึงรัชกาลที่สองเอา หรือ รัชกาลที่สาม แล้วพวกคุณก็ไปดูนะพลิกไปดูเลย ไม่มีหรอก พม่าไม่ได้เผากรุงศรีอย่างที่คุณสุระคิดนะ เขาอาจจะคิดเองเออเองก็ได้ ปากคนน่ะ เขาจะพูดยังไงก็ได้จริงไหม ถ้าคนมันไม่ดีเขาก็จะพูดในแง่ไม่ดีถ้าคนที่มันดีเขาจะอยู่ ระหว่างกลางหรือว่าจะใช้ความคิดในการพูด แต่สำหรับผมก็ มันต้องว่าจริงๆนะ คุณว่าอะไรนะ พม่าสร้างกรุงเทพเหรอ คุณก็ต้องรู้ ว่ายุคสมัยนั้นก็ มันก็ติดศึก ติดพันกับศึกพม่า เพราะว่ามันต้องมีการ โยกย้ายเมืองคนไทยนี่แหละ ที่สร้างเมืองใหม่ เพื่อห่างจาก ข้าศึกอย่างเช่นพม่า คือต้องย้ายจากฝั่งอะไรนะ จากฝั่งเมืองธนบุรีใช่ไหมแล้วก็ย้ายเป็นพระนครคุณยังไม่รู้เลย ไม่มีหรอกพม่า สร้างกรุงเทพมหานครอ่ะคุณมันคิดอ่ะ ตอแหลจริงนะคุณต้องยอมรับนะสุรัตน์หรือว่า วีระแสงทองอ่ะ ไม่มีหรอก สร้างเพราะว่าคือ ยุทธอะไรนะจุดยุทธศาสตร์อ่ะ เมืองกรุงธนบุรีอ่ะ มันอยู่อะไรนะทำเลที่ข้าศึกเขาตีง่าย เพราะว่ารัชกาลที่หนึ่งก็ต้องซุ่งโยกย้ายจาก ฝั่งอะไรนะฝั่งอันนี้ฝั่งพระนครอ่ะหรือว่าจะอยู่ถ้าพูดง่ายๆก็ ฝั่งนี้ฝั่งกัมพูชามันอ่อนแออยู่แล้ว เพราะมัน จุดได้เปรียบก็เลยตั้งเป็นเมืองกรุงเทพ คนนี้มันต้องไม่รู้จริงๆอ่ะคุณอยู่เมืองไทยกี่ปีอ่ะ ผมก็อยากรู้นะ ไอ้สุรัตน์เนี่ย พอเวลาชุมนุมพวกมึงก็อวยนะ ไปคุยกับขี้ไป ตะกะนี่บัดซบจริงๆนะไอ้สุรัตน์ พวกนี้มันจะอวยพวกมันก็ให้ ได้สิทธิ์เหมือนคนไทยอ่ะมันเป็นไปไม่ได้ และทำไมพวกคุณน่ะมาทำงานในประเทศไทย ทำไมไม่ไปทำงานที่อินเดียจีน หรือ ฝั่งตะวันออกกลางหรือว่าไปทำงาน บังคลาเทศล่ะ แหมจะไม่รู้ได้ไง เพราะค่าเงินของมัน ประเทศแถบนั้นอ่ะมันค่าเงินถูกมันก็เลยแสวงหาในไทยไงประเทศไทยมัน น่าทำนะ ค่าเงินบาทมันแข็งของจริงประเทศไทยตอนนี้คือมันค่าเงินบาทมันแข็ง ก็ไม่ได้โกหกหรอกทำไมแรงงานพวกนี้เขาเข้าในไทยทะลักเยอะ อาจจะเป็นหลักล้านเลย เพราะเขาก็ใช้ก็อ้างไงเพราะว่าหนึ่ง พม่าณตอนนี้ก็ยังเมื่อก่อนก็ยังไม่สงบหรอกตอนนี้ก็ยังไม่สงบก็ยังสู้เพราะมันเป็น ชาติพันธุ์มันเยอะ เพราะพวกนี้บางคนมันเป็น มันมีไอสุรัตน์น่าจะเป็นพวกต่อต้านหรือเปล่าต่อต้านมีออนไลน์หรือเปล่าเขาก็เลยอ้างเข้ามาอยู่ในประเทศไทยอ่ะ เพราะบางคนมันหนีเยอะไง แต่ประเทศไทยเขาไม่ได้รู้หรอกเรื่องตรงนี้ ใช่ไหม เราก็ไม่ได้ว่าหรอก แต่พวกนี้มันชอบแสวงหาบางทีอ่ะ คือระดมเงิน ให้กับอะไรนะพวกแก๊ง RUK อะไรพวกนี้ มันนี่แหละ ไอ้สุรัตน์นี่แหละออกหน้าออกตาเลยและไอ้พรรคส้มพวกเนี้ยเขาไม่รู้เรื่องไม่รู้อะไรเลย เขาไม่ได้ศึกษาอะไรเลยประวัติศาสตร์พม่าอะไรก็ไม่ได้ประวัติไม่ได้ศึกษาจริงๆก็นี่แหละพวกคุณไปเลือกนักการเมืองส้มที่เหี้ยพวกเนี้ยและมันตรงประเด็นกับพวกแรงงานพม่าด้วย ไอ้สุรัตน์เนี่ย โอ้โหมันก็เลยมาหาไอ้เรื่องแสงอะไรมันก็ชอบอยู่แล้วเนี่ย จริงไหมล่ะพวกคุณก็ลองไต่ตองดู ไอ้เรื่องแสงอ่ะไอ้สุรัตน์ไอ้วีระหิวแสงอ่ะ มันใช่แล้วมันชอบหิวแสงจริง เวลาแสงมันไม่ถึงอ่ะมันก็ต้องไปอ่ะตรงไหนสว่างเยอะมันไปอยู่แล้วโดยเฉพาะปลั๊กส้มพวกเนี้ยมันก็เลย อวยไง มันก็เลยชอบ คนพม่าแต่ละคนก็เลยชอบถ้าอยู่ถ้าได้อะไรนะ ถ้าแรงงานพม่าที่ผิดกฎหมายอะไรก็ เขาจะถ้ามันได้สิทธิเท่าคนไทยเมื่อไหร่อ่ะ ผมบอกไว้เลยนะ ไอ้ตัวนี้แหละไอ้หัวคะแนนแหละพาพวกแรงงานพม่าไปเลือกพรรคส้ม เชื่อได้เลย นี่โชคดีนะ เพราะมันจำกัดสิทธิ์ไง มันก็เลยได้แค่นี้อ่ะ นี่แหละ ไอ้คนนี้มันไม่ได้มาหวังดีกับคนไทยหรอก มันหวังแค่แสวงหาการเมืองอ่ะ คือให้มันพวกมันได้ยกระดับ มันจะได้แย่งที่ทำกิน แต่บางคนน่ะผมเห็นแต่ละคนผมไปดูไปสุ่มไปอะไรเนี่ย พวกนี้มันชอบอวยแรงงานพม่าแต่ไม่ดูความเป็นจริงอ่ะ ถ้าพวกมันน่ะถ้ามีเรื่องเมื่อไหร่อ่ะพวกมึงไปดูถูกเมื่อไหร่อ่ะถ้าเขาแทงมึงอ่ะ มันกลับทันทีนะ เพราะ เขาแทงปั๊บพวกตำรวจเขาจับไม่ได้ แล้วพวกมึงเป็นไง ตายฟรีนะผมบอกไว้เลยนะ ผมไม่ได้โกหก มึงเคยดูข่าวมึงไปย้อนข่าวอ่ะไอ้หนุ่ม แรงงานพม่าโดนคนไทยดูถูกแล้วสุดท้ายยังไงเขาไปแทงอ่ะแล้วสุดท้ายไงเขาหนีกลับเลย ออกจากด่านไหนไม่รู้ มันหนีไปอย่างสบายๆชิวๆอ่ะยังไงกลับไปเขาก็ต้องเป็นทหารเขาก็ต้องรับชะตากรรมตรงนี้แล้ว นี่แหละพวกเราไม่รู้ตรงนี้ไง เราไปอวยเขาไงแต่ไอ้คนดีเราก็ต้องยกย่องอันนี้เขายอมรับอยู่ ไอ้พวกใหม่ๆที่เข้ามาเราผลักดันให้เยอะดีกว่า ให้มาล้นอยู่ในไทยเยอะเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเยอะแยะพวกคุณก็ไม่รู้หรอก นะ ผมก็เสียวๆเลยเสียวๆอยู่ ไปทำงานไปอะไรอยู่ดีๆอ่ะ เขาไม่ชอบคนไทยขึ้นมาไปแทงผมตายเขาก็หนีสิ หนีกลับประเทศพม่าจะอยู่ทำหาอะไร พวกมึงก็ไม่รู้ไงไปยกยอเขาไง จริงไหมล่ะที่อย่างที่ผมพูดอะ ฟังแล้วพวกคุณก็พิจารณาตัวเองนะ ไม่มีนะ ที่อะไรนะไอเนี่ยบอกว่าอ๋อพม่าไม่ได้เผากรุงศรี พ่อมึงดิ เผาจนยับเยินน่ะ และแถมก็รู้อ่ะอ๋อคนไทยเนี่ยเผาไม่ใช่เพราะมันมีไส้ศึก มันก็เลยวุ่นวายไง กษัตริย์เราก็ กษัตริย์อยุธยาช่วงนั้นก็อ่อนแอด้วย อันนี้เราก็ต้องยอมรับ ไม่มีหรอกพม่าสร้างกรุงเทพแถมเป็น อะไรนะ คือเป็นคู่อริตลอดหรือว่าข้าศึกอ่ะ มึงจำให้ดีนะสุรัตน์นะ